คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา
นี่สิของจริง ศูนย์รวมความบันเทิงแบบครบวงจรทีมงานพินิจซาวด์บ้านหนองดู
ไม่รู้จะทำไงต่อ ไอเรามันรู้ไม่หล่ออยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็นมิส
ที่นี่บริการเครื่องไฟขยายเสียงทีมงานพินิจซาวด์ทีมงานพินิจซาวด์ยังใช้ระบบเสียงที่ทันสมัยกับระบบเสียงโปโยโลเทคด้วยกำลังขับที่มากกว่า 5,000 วัตต์
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมอง
ทีมงานพินิจซาวด์ยังบริการไฟประดับไฟช่อไฟพัดไฟรูปแบบต่างๆและทีมงานพินิจซาวด์ยังบริการเครื่องปั่นไฟไดมาตรฐานไว้บริการเจ้าภาพในราคาที่เป็นกันเองสนใจติดต่อสอบถามได้ที่บ้านหนองดูติดต่อสายตรงได้ที่คุณพินิจ 095-998-6286 และเบอร์คุณต่าย 099-964-3498 และติดต่อได้ที่ผู้ช่วยเล็กบ้านเขาเกล็ดโทรศัพท์ 095-345-2949 อย่าลืมมีงานครั้งคราวใดงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่งานอวมงคลเรียกใช้ทีมงานพินิจซาวด์พินิจซาวด์บริหารงานโดยเสี่ยนิดบ้านหนองดู
อกหักดังปองอารมณ์มันจอเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาสาดมันลงคอ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รกลูกตา